ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้บรรยากาศดีที่ท้องนานะครับ พอดีเหลือบเห็นนกครับ เห็นนกบินก็เลยจะมาถ่ายคลิปให้ชมนะครับ เป็นนกกระสาครับ เยอะมากเลยนะครับ บินอยู่ฝั่งโน้นนะครับ แต่ตอนแรกเขาก็อยู่ฝั่งนี้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าพอเดินมารุ่นหมาน้อยครับ เจ้าหมาเขาก็เดินมาด้วย เขาก็เลยบินไปฝั่งโน้นนะครับ ไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่าครับ เป็นนกบินกันว่อนนะครับ หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วก็จะมีน้ำตามนาตามไร่ครับ พอดีปลาในนาปลาในนาก็ยังมีเหลืออยู่นะครับนกก็เลยออกมาหากินกันเป็นนกกระสา ที่จะลงลงกินปลาเล็กปลาน้อยครับ แต่ว่าเขาอยู่ไกลเหลือเกินนะครับ อยู่ฝั่งโน้นแล้วนะครับ บินไปทางโน้น ก็เลยต้องซูมเอานะครับ มันก็อยู่ไกลเหลือเกิน เวลาซูมมันก็ ภาพก็สั่นๆนะครับ ไม้กันสั่นก็ไม่มีด้วยนะครับ พอดีก็เห็นนกกันเลยถ่ายชมครับ มีครับหลายตัวเลยนะครับ บินกันว่อนอยู่ฝั่งโน้นครับ ไกลไกลมากครับ ก็ยังพอเห็นอยู่นะครับ ขาวๆอยู่บนต้นไม้ครับ ขาวๆเป็นสีสดใสเลยนะครับ ครับนั่นครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องตั้งกล้องชมก่อนก่อนนะครับ เพราะว่ามันมันไกลครับ เป็นบรรยากาศท้องนานะครับ ที่ว่าเกี่ยวข้าวเสร็จซังข้าวก็ยังอยู่น้ำในนาก็ยังอยู่พวกปลาเล็กปลาน้อยครับ ปลาเล็กปลาน้อยเขาก็ยัง คงมีอยู่ก็เลยมีนกครับ นกมาหากิน ก็เป็นตามภาษานะครับ วิถีของชาวนกครับ ก็อยู่กันเป็นกลุ่มเลยนะครับ เป็นนกกระสาตัวขาว มองแต่ไกลก็เห็นชัดครับ อยู่บนต้นไม้ครับ อยู่บนต้นไม้หลายตัวนะครับ ครับฝั่งนี้ก็มีครับฝั่งนี้ซึ่งก็ นู่นครับต้นไม้หลายต้นนะครับ สองสามต้นก็อยู่เป็นกลุ่มครับ บินกันว่อนครับ หากินกันสำราญเลยนะครับ หากินกันสำราญก็เป็นความสุขของเขาครับ ก็เลยจับภาพมาชมครับ แต่ว่าภาพอาจจะสั่นนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ มันอยู่ไกลครับ อาจจะต้องซูมนะครับ ซูมเข้าไป ครับเป็นท้องนาครับ ท้องนาช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวกันแล้วครับ เกี่ยวข้าวกันใกล้จะหมดแล้ว บางที่ก็ยังเหลืออยู่นะครับ อาจจะมีเสียงรถครับ เสียงรถเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ แต่ตรงนี้เขาเกี่ยวเสร็จแล้ว ซึ่งก็ ครั้งก่อนก็ถ่ายอยู่นะข้าวข้าวตัวข้าวปีนี้ข้าวสวยครับ ตรงนี้ข้าวงามมากครับ ก็จะอุดมสมบูรณ์ครับปีนี้ แต่ว่าเหลือยังเหลือที่เขาก็จะมาเก็บฟางด้วยครับ เก็บฟาง สำหรับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีฟางที่จะเก็บไป เพื่อให้วัวให้ควายครับ ยามหน้าที่เขาใช้งาน เดี๋ยวนี้ก็เป็นประโยชน์หมดนะครับ สมัยก่อนนี่ฟางก็จะ ทิ้งไปเลยนะครับ ก็ไม่ได้เก็บ แต่ช่วงนี้ก็ขายเป็นราคาด้วยนะครับ ครับนั่นครับ อยู่ข้าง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 ในนู่นนะครับ เป็นนกครับ นกหากินครับ ก็คงจะมองเห็นอยู่แค่นี้นะครับ เห็นอยู่แค่นี้เพราะว่ามันไกลครับ จะเข้าไปใกล้ก็กลัวจะบินหนีไปอีกนะครับ ก็เลยต้องยืนไกล ถ่ายให้ชมครับ บรรยากาศดีนะครับ ช่วงเย็นๆก็จะมี บรรยากาศที่ มีแดดครับ ช่วงนี้หน้าหนาวครับ หน้าหนาวมันก็จะไม่ค่อยร้อนครับ เดี๋ยวอีกหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งครับ เป็นทุ่งเลี้ยงควายนะครับ เลี้ยงควาย เลี้ยงอาจจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับตรงนี้ ซึ่งช่วงนี้เขาก็ปล่อยมาแล้วนะครับ ปล่อยวัวควายที่ลงมากินหญ้านะครับ สวยนะครับ สวยงามนะครับ ฝั่งโน้น ซึ่งก็ มีนกครับ นกเกาะอยู่บนต้นไม้ครับ ก็เป็นบรรยากาศดีนะครับ สำหรับท้องทุ่งนาใน ชนบทนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นบรรยากาศดีในช่วงนี้ ซึ่งก็หมดหมดหน้าหน้า หน้าข้าวไปแล้วนะครับ เกี่ยวข้าวไปแล้วก็จะเหลือท้องทุ่งโล่งครับ ก็จะมีวัวควายครับ วัวควายที่จะมากินจน ไปจนถึงนู่นแหละครับ ไปถึงหน้าทำนาอีกปีนะครับ เพราะว่า วิถีชาวนาเขาก็จะวนเวียนกันอยู่อย่างนี้มาหลายปีดีดักแล้วนะครับ ข้าวก็จะอาจจะเป็น ทรัพยากรของของชาติเลยนะครับ เพราะว่าข้าวประเทศเราก็ข้าวเยอะครับ ราคาก็อาจจะเป็นตามที่คิดนะครับ ทุกคนก็คงจะรู้ดี นี่ครับบรรยากาศบรรยากาศดีนะครับ ช่วงบ่ายๆเย็นๆมาก็จะมี ต้นไม้อยู่ตามอยู่ตามท้องนานะครับ คิดว่าอีกหน่อยต้นไม้กลุ่มนี้ก็คงจะไม่เหลือนะครับ เพราะว่ามันก็ หมดอายุไปก็คงจะเป็นทุ่งโล่งแล้วนะครับ ก็จอมปลวกเดี๋ยวนี้ก็จะไม่เหลือแล้วครับ เพราะว่าเขาก็จะดันทิ้งเป็นทุ่งทุ่งนาโล่งกว้างเลยนะครับ นี่ครับมีบางส่วนที่เป็นต้นไม้อยู่ก็มีการปลูกขึ้นมาบางทีบางทีก็มี ต้นไม้ที่เกิดธรรมชาติก็อาจจะหมดอายุตายไปก็จะเป็นทุ่งโล่งครับ อนาคตก็คงจะ ต้องหาไม้มาปลูกนะครับ เพื่อที่จะ ให้ความร่มรื่นขึ้นมาเหมือนเดิมครับ นี่ครับแต่แต่ตรงนี้ก็ยังพอมีพอมีบางบางบางต้นนะครับ นกก็บินนะครับ นกบินข้างบนเยอะเลยครับ แต่ก็มองด้วยความยากนะครับ เพราะว่ามันไกลก็ ก็คงจะได้เห็นอยู่แค่นี้นะครับ ทุกท่านครับ สวยงามครับ สวยงามฝั่งโน้นในบรรยากาศเย็นๆที่ท้องทุ่งนาซึ่งเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะเห็นซางข้าวอยู่ เป็นสีทองนะครับ เป็นสีทองอีกหน่อยซางข้าวก็จะ เตียนไปในในพื้นนานะครับ เพราะว่าเขาก็จะ กรอบแล้วก็แห้งนะครับ ถ้าโดนหน้าร้อนหน้าร้อนก็จะมีหญ้าขึ้นมาแทนนะครับ นี่ครับบรรยากาศสวยๆนะครับ ก็นำพามาให้ชมทุกให้ทุกท่านได้ชมครับ เป็นชนบทท้องทุ่งนาทุกที่ทุกแห่งก็จะช่วงนี้ก็จะเป็นการเกี่ยวข้าวครับสำหรับข้าวนาปีก็จะมี บรรยากาศคล้ายๆกันครับแต่ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ ครับนั่นครับนกเขาก็จะบินไปนะครับ อีกสักพักหนึ่งก็คงจะมีนกหลายชนิดเดี๋ยววันหลังก็จะได้ลงมาถ่ายนะครับถ้าถ้ามาไม่ตามมาก็ เขาก็จะไม่หนีเท่าไหร่นะครับ แต่ทีนี้ ทีนี้ก็เป็นช่วงในระยะนี้ นกก็อาจจะว่อนไปทั่วนะท้องทุ่งนาครับเพราะว่าจะเป็น ช่วงที่ข้าวที่นาข้าวก็ยังมีน้ำขังอยู่ครับ ก็จะมีต้นไม้ใบหญ้าธรรมชาติสวยงามนะครับมีท้องฟ้าสดใสครับวันนี้ท้องฟ้าสดใส เขาก็จะบินเป็นกลุ่มไปเลยครับ เดี๋ยวนี้ก็คนก็ก็ไม่ค่อยจะเอานกไปกินนะครับเพราะว่า ก็ก็เลยปล่อยเป็นสัตว์อนุรักษ์ไปเลยนะครับ ก็เขาเยอะนะครับนกแถวนี้เยอะนกมีเยอะครับบางทีตอนเช้าตื่นมาก็ได้ยินเสียงนกครับคุยกันทุกวันครับ นี่ครับบรรยากาศดีๆวันนี้ก็มีมาให้ชมครับทุกท่านครับ นี่ครับท้องนาท้องนาก็ยังมีน้ำบางบางที่ก็น้ำเยอะบางที่ก็แห้งครับ ครับทุ่งนาสีทองสดใสครับนำพามาให้ชมบรรยากาศดีๆสวยๆครับ ก็ถ้าจะเป็นหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวส่วนตรงนี้ก็เกี่ยวข้าวไป ระยะหนึ่งแล้วนะครับสั่งข้าวก็ออกสีเขียวขึ้นมาแต่น้ำก็ยังไม่แห้งครับ น้ำก็ยังดีนะครับมองไปไกลๆก็สุดลูกหูลูกตานะครับก็จะมีสั่งข้าวครับ ครับทุกท่านครับก็ต้องขอบคุณนะครับกับการที่พามาชมท้องทุ่งนาวันนี้กับชมนกชมธรรมชาติของ สั่งข้าวนาข้าวครับสำหรับการที่เกี่ยวข้าวไปแล้วก็จะเหลือสั่งข้าวให้เห็นครับ บรรยากาศดีๆนะครับก็นำพามาให้ชม ครับนี่ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านครับ กับบรรยากาศดีๆในช่วงเย็นนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ